สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง longdocoolmath นะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปติวแนวข้อสอบกพใน part ของคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งได้รวบรวมข้อสอบกพจากประสบการณ์จริง แล้วก็สอดแทรกเทคนิคและแนวคิดไปในคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นที่จะไปทำข้อสอบนะคะ ขอแนะนำสักนิดนึง ช่องนี้นะคะเป็นช่อง longdocoolmath นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะสอบถามหรือว่าอยากติดตามในคลิปอื่นๆนะคะ สามารถติดตามได้ทั้งหมด สาม ช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ก็คือ TikTok YouTube และ Facebook ของ longdocoolmath นะคะ longdocoolmath คืออะไร longdocoolmath ก็คือเป็นการสอนคณิตศาสตร์ โดยครูพี่เอมนะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าพี่เอมมี่นะคะ จบการศึกษามาจากคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ ซึ่งผ่านกพได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของเนื้อหาคณิตศาสตร์นะคะ มีทั้งหมด สี่ หัวข้อหลักๆก็คือ อนุกรม คณิตศาสตร์ทั่วไป เงื่อนไขสัญลักษณ์ และตารางนะคะ อนุกรมนะคะจะเป็น part แบบว่า อ๋อ สมมุติว่า หนึ่ง สอง สาม เลขต่อไปคืออะไร เราก็ตอบ สี่ เป็นต้นนะคะ ในส่วนของคณิตศาสตร์ทั่วไปจะเป็นโจทย์ปัญหาตัวอย่างเช่น แม่อายุ สี่ ปี พ่ออายุ ห้า ปี ลูกอายุเท่าไหร่ เป็นต้นนะคะ ส่วนเงื่อนไขสัญลักษณ์นะคะ จะเป็นเขาให้โจทย์มาทั้งหมด สอง บรรทัดนะคะ และข้อหนึ่งเขาจะถามว่าคำถามก็คือจะเกี่ยวกับข้อ สอง บรรทัดนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นถามว่าจริง เท็จ ไม่แน่ใจ หรือคำตอบไม่ถูกต้องนะคะ และข้อสองนะคะ ก็จะถามเหมือนข้อหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เอาไปตอบนะ เราจะได้เรียนรู้กันในคลิปนี้นะคะ อันสุดท้ายคือตารางนะคะ ถ้าเกิดว่าจะให้พี่เอมมี่แนะนำ พี่เอมมี่แนะนำว่าจะให้ฝึกอนุกรมไว้สักนิดนึง เพราะอนุกรมออกทุกปีแน่นอนนะคะ อย่างน้อยต้องออกหนึ่งข้อแน่นอน และถ้าเกิดว่าเราทำอนุกรมได้รวดเร็ว เราจะสามารถเอาเวลาที่เราทำอนุกรมเนี่ยไปทำในโจทย์ยากๆของ part อื่นๆได้นะคะ ซึ่งในการทำรวดเร็วเนี่ยเราต้องอาศัยความชำนาญและทักษะในการฝึกฝนนะคะ แล้วเราจะได้มาฝึกฝนกันนะคะ อนุกรมและเงื่อนไขสัญลักษณ์พี่เอมมี่ขอแนะนำสองตัวนี้เลยนะคะ และคณิตศาสตร์ทั่วไปก็จะเป็นรองลงมานะคะ อ่ะ เรามาเริ่มที่ ก่อนที่จะไปเริ่มที่ข้อสอบนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นจดบันทึกนะคะสำหรับใครที่เรียนไว้ เราก็ต้องจดบันทึกไว้นะคะ เพราะว่าเราจะสามารถลืมได้ พรุ่งนี้ได้ พอพรุ่งนี้แล้วเราก็สามารถลืมได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราจดไว้แล้วรอวันสอบ แล้วก็เอามาทวน มันจะทำให้เราเข้าใจเร็วขึ้น แล้วก็เข้าใจได้มากขึ้นมากกว่าที่เรามานั่งอ่านใหม่ตั้งแต่ต้นนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยค่ะ เรื่องอนุกรมนะคะ ข้อที่หนึ่ง ลบเก้า ศูนย์ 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 ห้า ศูนย์ สิบ ศูนย์ สิบเก้า ศูนย์ ตัวต่อไปคืออะไร ในตัวนี้นะคะ ให้เรามองแบบภาพรวมก่อน ภาพรวมทั้งหมดก่อนว่ามันมีเลขอะไรเหมือนกัน เราจะสังเกตเห็นว่า อ่ะ พี่เอมมี่ มันมีเลขศูนย์เหมือนกัน ตรงนี้ก็เลขศูนย์ ระยะห่างนี้ก็เลขศูนย์ เลขศูนย์ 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 ต่อไปจากตรงนี้ สีเหลืองๆตรงนี้ ก็ต้องเป็นเลขศูนย์แน่นอน แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการจะหาคือช่องว่างตรงนี้ ซึ่งมันเป็นตัวเลขทั้งหมดเลย เราจะรู้ได้ยังไง ใน part อนุกรมนะคะ เขาใช้แค่สี่ตัว ในการหาก็คือ บวก ลบ คูณ หาร เราใช้แค่สี่ตัวหลักนี้เท่านั้นนะคะ ซึ่งตัวนี้เราจะสังเกตเห็นว่าจากลบเก้าไปศูนย์ ลบเก้ามันเพิ่มขึ้น ถ้าเกิดว่ามันเพิ่มขึ้นไม่บวกก็คูณ ลบเก้าคูณอะไรได้ศูนย์ ลบเก้าคูณศูนย์ได้ไหม ได้ แต่ว่าศูนย์คูณอะไรได้ห้า ไม่มี เพราะฉะนั้นให้เราเลือกใช้เครื่องหมายบวกนะคะ ข้อนี้เราจะเลือกใช้เครื่องหมายบวก ลบเก้าบวกอะไรได้ศูนย์ ลบเก้าก็ต้องบวกกับเก้า ศูนย์บวกอะไรได้ห้า ศูนย์ก็ต้องบวกกับห้า อันต่อไปห้าบวกอะไรได้สิบ ห้าก็ต้องบวกกับห้า อันต่อไปก็คือสิบบวกอะไรได้สิบเก้า สิบก็ต้องบวกอีกเก้า อันต่อไปสิบเก้า ตัวนี้เรายังไม่รู้ แต่เรารู้แน่ๆว่ามันเป็นเครื่องหมายบวกแน่นอน บางคนสงสัยว่า เอ้า พี่เอมมี่ อันนี้ทั้งหมดนี้เนี่ย ตัวเลขไม่เห็นเหมือนกันเลย เราไม่สามารถเดาได้เลย อนุกรมของกพนะคะ พี่เอมมี่บอกว่ามันจะมีหลายชั้นมาก ซึ่งในบรรทัดนี้มันคือชั้นแรก เพราะฉะนั้นให้เราทำการหาชั้นสองต่อนะคะ จากบวกเก้าไปหาบวกห้า จากเก้าไปห้าเนี่ย แสดงว่าเก้ามันลดลงถูกไหมคะ ไม่เครื่องหมายลบก็เครื่องหมายหาร แต่ว่าถ้ามันลดลงเนี่ย เก้าหารอะไรได้ห้ามีไหม ไม่มี แต่เก้าลบอะไรได้ห้ามีไหม มี เพราะฉะนั้นให้เราใช้เครื่องหมายลบนะคะ ซึ่งเก้าลบสี่จะได้เป็นห้า จากห้าไปหาห้า ห้าก็ต้องเป็นลบศูนย์ จากห้าไปหาเก้า เอ้า จากห้าไปหาเก้าไม่ใช่เครื่องหมายลบแล้วพี่เอมมี่ อ่ะ ลองทำดูค่ะ จากห้าไปหาเก้าก็เป็นเครื่องหมายบวก ซึ่งห้าบวกกับสี่ถึงจะเป็นเก้า อ่า เราจะสังเกตเห็นว่า เอ้า พี่เอมมี่ เครื่องหมายมันไม่เหมือนกัน แต่ว่าตัวเลขที่มันเหมือนกันคือเลขสี่ ให้เราทำอีกบรรทัดหนึ่งลองดู อ่า ลบสี่ไปหาศูนย์ ลบสี่ มันเพิ่มขึ้น แสดงว่าเป็นเครื่องหมาย บวก ลบสี่บวกสี่ได้ศูนย์ จากศูนย์ไปหาสี่เป็นเครื่องหมาย บวก แล้วก็เติมด้วยสี่อ่าเราเจออันที่เหมือนกันแล้วค่ะ นั่นก็คือ บวกสี่ถ้าเราเจอตัวเลขที่เพิ่มเหมือนกันแล้ว หรือว่าลดเหมือนกันแล้วเนี่ย เราสามารถทำต่อได้เลย ตัวนี้เราเจอเครื่องหมายเหมือนกันแล้วก็คือบวกสี่กับบวกสี่แสดงว่าตัวต่อไปก็ต้องเป็นบวกสี่แน่นอน อ่าเราสามารถเดาได้แล้วว่าเป็นบวกสี่แน่นอน จากสี่บวกอีกสี่กลายเป็น บวกแปด นะเราจะทำบรรทัดย้อนขึ้นไปนะคะ ต่อมา ตรงนี้ บวกเก้า ต้องบวกอีกแปดบวกเก้าบวกแปดกลายเป็น เก้าบวกแปดกลายเป็นสิบเจ็ด อ่าย้อนขึ้นมาแล้วนะ ต่อไปเราย้อนขึ้นไปหาโจทย์อีก สิบเก้าบวกสิบเจ็ด ก็จะได้ตรงที่เราอยากหา เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ สิบเก้าบวกสิบเจ็ด ซึ่งสิบเก้าบวกสิบเจ็ดมันก็คือ สามสิบหกข้อนี้ตอบสามสิบหกค่ะ อ่า เทคนิคของอนุกรมไม่ยากเลย ถ้าเกิดว่าทุกคนเข้าใจนะคะ มีแค่สี่เครื่องหมายก็คือบวกลบคูณหารเท่านั้น แล้วก็ทำหลายชั้นเท่านั้นนะคะ อ่ะมาดูข้อที่สอง สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม สี่สิบเจ็ด ห้าสิบห้า ตัวต่อไปคืออะไร ถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้ ให้เราเขียนเครื่องหมายขึ้นก่อนเลย บวก ลบ คูณ หาร ถ้าเพิ่มให้บวกหรือคูณ ถ้าลดให้ลบหรือหาร ตัวนี้เราจะสังเกตเห็นว่า จาก สี่สิบ ไปหา สี่สิบเอ็ด มันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นแสดงว่าเราใช้ไม่บวกก็คูณ แต่มันเพิ่มขึ้นแค่หนึ่งเอง เพราะฉะนั้นเราใช้เครื่องหมาย บวกแน่นอน จาก สี่สิบ ไปหา สี่สิบเอ็ด ใช้เครื่องหมายบวกก็จะเป็นบวก หนึ่ง จาก สี่สิบเอ็ด ไปหา สี่สิบสาม มันเพิ่มขึ้นก็เป็นเครื่องหมาย บวก สี่สิบเอ็ด ไปหา สี่สิบสาม สี่สิบเอ็ด ต้องบวก สอง จาก สี่สิบสาม ไปหา สี่สิบเจ็ด เพิ่มขึ้นก็ใช้เครื่องหมายบวก สี่สิบสาม บวก สี่ ได้ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด ไปหา ห้าสิบห้า มันเพิ่มขึ้นก็เป็นเครื่องหมาย บวก สี่สิบเจ็ด บวกกับ อะไรได้ ห้าสิบห้า ก็คือ สี่สิบเจ็ด บวก แปด ได้ ห้าสิบห้า แสดงว่าจาก ห้าสิบห้า ไปหาสิ่งที่เราต้องการจะหาก็คือเครื่องหมาย บวก แต่เรายังไม่รู้ว่าบวกอะไรแหละ บวกอะไร เพราะฉะนั้นเราต้องทำอีกชั้นต่อไป อันนี้ชั้นที่หนึ่ง แสดงว่าเราต้องทำต่อไปคือชั้นที่สอง ซึ่งชั้นที่สองเนี่ย ให้เรามองดูก่อนว่า เอ๊ะ ชั้นที่หนึ่งเนี่ย มันมีอะไรเชื่อมกัน ตรงนี้เป็นเลขสอง เลขคู่ ตรงนี้ก็เป็นเลขสี่ เลขคู่ ตรงนี้ก็เป็นเลขแปด เลขคู่ แต่ตรงนี้เป็นเลขหนึ่ง แสดงว่าตัวนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นทีละสองเท่าถูกไหมคะ ถ้าเพิ่มขึ้นทีละสองเท่ามันก็คือเครื่องหมายคูณ จากบวกหนึ่งไปหาสอง หนึ่งต้องคูณสองก็จะเป็นสอง เออ จากสองไปหาสี่ สองต้องคูณกับสองก็จะเป็นสี่อ่ะเราเริ่มเจอแบบตัวเดียวกันแล้วนะ ตัวเดียวกันแล้วนะ คือคูณสองนะคะ จากบวกสี่ไปหาบวกแปดก็จะเป็นบวกสี่ต้องคูณสอง สี่คูณสองได้แปด เราจะสังเกตเห็นว่าในบรรทัดที่สองหรือว่าชั้นที่สองเนี่ย เราจะได้คูณสองเหมือนกันหมดเลย แสดงว่าอันถัดไปมันก็ต้องเป็นคูณสองแน่นอน อันถัดไปก็ต้องเป็นคูณสองแน่นอน อ่า เราได้ตัวนี้มาแล้ว ให้เราทำจากล่างขึ้นบน แปด คูณกับสอง ต่อไปจะได้เป็น สิบหก นะ กลับมาตีกลับมาชั้นที่หนึ่งแล้วนะคะ ต่อมาเราจะตีไปหาโจทย์ จาก ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า ต้องบวกกับ สิบหก จะได้สิ่งที่เราต้องการจะหา ห้าสิบห้า บวก สิบหก คำตอบในข้อนี้คือ เจ็ดสิบเอ็ด ข้อสองตอบ เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ อ่ะ ใครถูกสองข้อแล้ว เมนไว้ให้พี่ พี่เอมมี่ด้วยนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เอมมี่นะ ใน ในส่วนของข้อสอบกพนะคะ ไม่มีอะไรที่เราน่ากังวลเลย มีแค่เครื่องหมายสี่เครื่องหมายนี้เท่านั้น แล้วเราก็รู้แล้วว่าถ้าเพิ่มไม่ใช้บวกก็คูณ ถ้าลดไม่ใช้ลบก็หาร และทำไม่เกิน สองถึงสาม ชั้นแน่นอน เราใช้แค่เทคนิคนี้ เราก็สามารถทำได้รวดเร็วแล้วค่ะ ถ้าเราฝึกฝนจนชำนาญ เราก็จะสามารถทำโจทย์พวกนี้ได้ภายในหนึ่งนาทีได้แน่นอนค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามเป็น สิบแปด ห้าสิบสาม หนึ่งร้อยสิบห้า สองร้อยสี่ สามร้อยยี่สิบ ให้เราเขียนเครื่องหมายขึ้นมาก่อนก็คือ บวก ลบ คูณ หาร จาก สิบแปด ไปหา ห้าสิบสาม มันเพิ่มขึ้น แสดงว่าไม่ใช้บวกก็คูณแน่นอน พี่เอมมี่ขอใช้เครื่องหมายบวกก่อนนะคะ สิบแปด บวกอะไรได้ ห้าสิบสาม สิบแปด ต้องบวกอีก ต้องบวกอีก สามสิบห้า ถึงจะเป็น ห้าสิบสาม นั่นเองนะคะ จาก ห้าสิบสาม มันเพิ่มขึ้นไปหา หนึ่งร้อยสิบห้า เพราะฉะนั้น ห้าสิบสาม ต้องบวกอะไรถึงได้ หนึ่งร้อยสิบห้า นั่นก็คือ ห้าสิบสาม บวกกับ หกสิบสอง นั่นเอง จาก หนึ่งร้อยสิบห้า ไปหา สองร้อยสี่ มันเพิ่มขึ้นแสดงว่าใช้เครื่องหมายบวก เครื่องหมายบวก หนึ่งร้อยสิบห้า ไปหา สองร้อยสี่ แสดงว่ามันต้องบวกอีก แปดสิบเก้า ถึงจะเป็น สองร้อยสี่ นะคะ จาก สองร้อยสี่ ไปหา สามร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่ เนี่ย ต้องบวกอีก เท่าไหร่ถึงจะเป็น สามร้อยยี่สิบ แสดงว่า สองร้อยสี่ เนี่ย ต้องบวกอีก หนึ่งร้อยสิบหก จาก สามร้อยยี่สิบ ต้องบวกเท่าไหร่ ถึงจะเป็นตัวที่เราต้องการ อันนี้เราจะมาหาต่อ เราจะสังเกตเห็นว่ามันยังไม่มีเลขเหมือนกันเลย ทำชั้นสองต่อได้เลยนะคะ จาก สามสิบห้า ไปหา หกสิบสอง สามสิบห้า ต้องบวกอีก ยี่สิบเจ็ด ถึงจะเป็น หกสิบสอง นะ จาก หกสิบสอง ไปหา แปดสิบเก้า มันเพิ่มขึ้น มันเพิ่มขึ้นก็แสดงว่าเป็นเครื่องหมายบวก หกสิบสอง บวกอะไรได้ แปดสิบเก้า แสดงว่า หกสิบสอง ต้องบวกอีก ยี่สิบเจ็ด อ่ะ เลขเริ่มเหมือนกันแล้ว เลขเริ่มเหมือนกันแล้ว ต่อไปจะเป็น ยี่สิบเจ็ด ไหม อ่า จาก แปดสิบเก้า ต้องบวกอีก ยี่สิบเจ็ด ถึงจะเป็น หนึ่งร้อยสิบหก เราจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นเลขเหมือนกันเลย ก็คือบวก ยี่สิบเจ็ด อันต่อไปก็ต้องเป็นบวก ยี่สิบเจ็ด แน่นอนนะ ข้อนี้เราทำสองชั้นเสร็จเลยนะคะ อืม ไม่ถึงสามชั้นเลย อ่ะ ต่อไปเราอยากรู้ตัวเลขตรงนี้ หนึ่งร้อยสิบหก บวกกับ ยี่สิบเจ็ด กลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เราได้ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แล้ว เราตีกลับขึ้นไปหาโจทย์ จาก สามร้อยยี่สิบ ต้องบวกกับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ถึงจะเป็นเลขที่เราต้องการจะรู้ ต้องการจะหานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น สามร้อยยี่สิบ บวกกับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แสดงว่าข้อนี้ตอบ สี่ร้อยหกสิบสาม ข้อนี้ตอบ สี่ร้อยหกสิบสาม นะคะ อ่า ใครถูก สาม ข้อแล้ว เม้นบอกพี่เอมมี่ตักนิดนึงนะคะ ติดต่อหรือว่าติดตามคลิปต่างๆนะคะ ได้เลยนะคะ ทาง TikTok YouTube Facebook longdocoolmath นะคะ วันนี้พี่เอมมี่ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ